ระนองระยองยะลา
ระนองระยองยะลา
ระนองระนองระยา
ระนองระนองระยองระยา
อ่ะมาแข่งกันจริงจังนะ กองเชียร์นุกดลครับอ่ะไม่ต้องยกไม่ต้องยกไม่ต้องยกฝั่งนี้กองเชียร์กูเลย อ่ะแล้วกองเชียร์กูเลยอ่ะ
อ่ะฝั่งนี้กองเชียร์ผมเลย
ถ้าใครแพ้ล่ะสองในสาม
ถ้าใครแพ้ลูกทีม หมุนอ้อมโต๊ะอะไร
แล้วคนแปดร้อยนะ มาเพื่อศักดิ์ศรีแล้วกันย้ำอ่ะย้ำก่อน
ระนองระยองยะลา
เอาใหม่ใหม่
ระนองระยองยะลา
เอาหนึ่งแล้ว
ระนองระยองยะลา
ลา อ้าว อ้าวคุณเริ่มก่อนเลย โอ้ยไปเปรียบแล้วคุณเริ่มก่อนเอา ระนองเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย เอาอย่างนี้แล้วกันให้พี่เขานับหนึ่งสองสามถ้าถ้านับหนึ่งถึงสามยังพูดไม่จบแพ้
เออเอาเอาเอา
หนึ่งสอง
ระนองระยองยะลา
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 ระนองยะลองละลา เย้ ซับกูขาจากของตัวนี้ เช้าฟาดผัดพัก
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาด ฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็น ฟาด พักผักฟักผัด
ดูดูมันมีเทคนิคเช้าฟาดผัดพักพัก ไม่ชัดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาด ฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาด ฟักผัด
ร้องเพลงน้องเนาะว่า
เออเออเอาเถอะเอาเถอะ ลืมเนื้อเพลงไปหมดเลยมา